อลิสเราเข้าอีกนิดเดียว อ๋อดูเหมือนว่าเราทำให้เค้กนั้นโกรธ มันอยากแก้แค้นเราวิ่งแล้ว ฮะโอ้โหดูสิมีเค้กสีขาวสองก้อนมาตกแต่งเค้กกันเถอะ ว้าว
Wow!
ฉันจะเริ่มจากคนแสนสวยฉันชอบไอศครีม และฉันก็ชอบเค้กด้วย เลยได้ส่วนผสมที่วิเศษสุดๆ จัดเรียงให้สวยงามให้ทั่วเค้กเลย สุดยอด และมันออกมาเหมือนปราสาทจริงๆ และทีนี้ ฉันอยากละลายไอศครีมนิดหน่อย เลยใช้ไดร์เป่าผมเป่า ที่สำคัญคืออย่าเป่ามากเกินไปแค่นิดเดียวพอ เฮ้อสวยมาก เหลือแค่ตกแต่งด้วย sprinkle และเค้กก็ยังสวยและสดใสยิ่งขึ้น ฉันชอบจังเลย ฉันว่ามันดูจืดชืด ส่วนฉันจะได้ตกแต่งเค้กด้วยไอโฟนทองคำ
Hello.
ฮัลโหล เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ใช่ของจริงนี่นะมันคือช็อกโกแลต รู้อะไรไหมแบบนี้สิยิ่งเจ๋ง อร่อยจังเลย เอาล่ะงั้นก็มาตกแต่งเค้กกัน มี iPhone เครื่องหนึ่ง และเครื่องที่เหลือ ฉันจะเอาแอปเจ๋งๆออกมา โอ้สุดยอดเลย ลูกอมแอปพลิเคชันเจ๋งมาก และ iPhone ของจริงฉันจะสั่งเค้กที่มีสีสันสดใสแบบนี้อ๋อ ดูสิเค้กติ๊กต็อก ถ่ายรูปสิ เฮ้ยนี่ดูเค้กของฉันดีกว่า มันคือปราสาทนะทั้งสวยและก็อร่อยเหลือเชื่อเลยฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้ อ๋อสุดยอดเค้กกับไอศครีมอะไรจะดีกว่านี้ล่ะ โอ้แน่นอนของฉันไงล่ะ ฉันมั่นใจเค้กของฉันน่ะอร่อยที่สุด ไร้สาระอะไร เค้กของฉันสิคลาสสิก นี่มันคืออะไรเนี่ยเค้กกระดาษแข็งเหรอแล้วต้องตกแต่งด้วยหินแล้วก็ทรายถามจริงดิ ฮะสมน้ำหน้าตลกจัง แล้วของฉันล่ะ โอ้โห ฉันได้จานที่เต็มไปด้วยผลไม้ อะไรกันน่ะ ก็ได้ งั้นฉันจะแค่เล่นก็พอ ฉันจะสร้างปราสาททรายขนาดใหญ่ แปะทรายให้ทั่วแล้วก็ตกแต่งด้วยหินแล้วก็เปลือกหอย แบบนี้สิไม่เลวเลย มีหน้าต่างด้วย นี่คือปราสาทที่จะอาศัยตุ๊กตาบาร์บี้ เธอจะรอเจ้าชายของเธออยู่ที่นี่
Oh, baby.
นี่ไงเขามาแล้ว ทีนี้เขาจะนั่งข้างๆบาร์บี้และปกป้องเธอจากทุกสิ่งทุกอย่างอ๋อน่ารักจังเลย อ๋อน่ารัก เฮ้ย เข้าตานะ ช่างเถอะถึงตาฉันตกแต่งเค้กแล้ว ใช้แม่พิมพ์แบบเนี้ยหั่นแก้วมังกรเป็นรูปดาว ส่วนสตรอเบอรี่แค่หั่นครึ่งก็พอ พอหั่นเสร็จแล้ว ก็เอามาแต่งที่เค้กแปะให้สวยงาม แบบไม่ให้มีช่องว่างเลย ใช่ เค้กออกมาสดใสและก็น่ากินสุดๆ พร้อมแล้ว ดูสิน่ากินมากเลย และก็สวยด้วย มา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  ร็อกซี่ ดูสิ มาสลับกันเถอะ แล้วเอาตุ๊กตามาให้ฉันนะ เย้ ฉันอยากเล่นตุ๊กตามานานแล้ว บาร์บี้กับเคน อ๋อเหรอ แต่ฉันก็ไม่ปฏิเสธเค้กนะ งั้นมาลองกันเถอะ อร่อยจังเลย เธอทำเค้กได้ไม่เลวเลยนะ เก่งมาก นี่มันอะไรกันเนี่ย จะเอาของน่าขยะแขยงไปตกแต่งเค้กได้ยังไงอะ ฉันมี ทองคำแต่ว่ามันกินไม่ได้นี่ ก็ดีกว่าปลาเหม็นๆนะ ฉันจะเอามันไปทำอะไรอะแค่กลิ่นก็จะอ้วกแล้วเออจริงด้วยที่มีทอง แล้วยังไงเล่ามันกินไม่ได้มันแข็งเกินไป งั้นฉันจะต้องซื้ออะไรสักอย่าง พนักงาน ไปเอาของอะไรอร่อยๆมานะ หวังว่าจะพอ ได้ครับได้เลย นี่ครับ นี่คือของตกแต่งช็อกโกแลตที่หรูหราที่สุดเท่าที่จะหาได้ อ๋อเยี่ยมเลย ต้องแบบนี้สิที่ฉันเข้าใจ และตอนนี้ฉันสามารถทำเค้กสำหรับคนรวยได้แล้ว ตกแต่งด้วยอัญมณีที่สวยและก็อร่อยที่สุด ทั้งน่ากินและก็หรูหรา สุดยอด แต่ว่ากลิ่นเหม็นๆจากไหนอะโอ้แม่จ๋า ฉันไม่ไหวแล้วต้องฉีดน้ำหอมด่วน ขอบคุณนะร็อกซี่ตอนนี้ก็ไม่เหม็นแล้วแต่ว่า มันก็ยังน่าหยะแหยงอยู่ดี โอเคตกแต่งปลาแล้วต่อไปก็ กุ้ง และทีนี้ก็ปลาหมึก ใช่ดูไม่น่ากินเลย ร็อกซี่ฉันทำเสร็จแล้ว ดูสิ ฉันก็เหมือนกันเอาล่ะเธอคิดว่าเค้กของใครดูดีที่สุด ใช่ไม่ใช่ของฉันแน่นอนแล้วก็ต้องกินด้วยทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ โอ้ย เค้กยังจะออกมาแล้ว โอ้ยจริงด้วยน่าหยะแหยงเอาล่ะ เลิกเวลาเศร้ามากินเค้กอร่อยๆดีกว่า นี่สิความสุข เฮ้อดูหน้าเธอสิตลกจังเลย เห็นไหมอิจฉาละสิ กดติดตามช่องของเราจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆบาย